สวนสุขสบายสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตัดดอกไม้เด้อพี่น้องจ้ะ เอ่อเนาะดอกไม้เฮาก็จะมีอยู่สองสีนำกันมีขาวกับเหลืองค่ะ นี่จะเป็นสีเหลืองดอกใหญ่งามค่ะจ้ะ จ้ะนี่ก็สีขาว สีขาวหน้าตัน จ้ะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็มักคักหน้าตันผู้จังหนึ่งก็ว่ามัน ไอ้ มันดอกใหญ่โพดมันเปลืองพะนะ จ้ะอ่ะอันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวแกนเขียวค่ะ ขาวแกนเขียวขายดีทุกสีจ้ะ งามงามดอกไม้เฮาปีนี้ เนาะเฮาก็สิคัดเป็นรุ่นแหมพี่น้อง คัดเป็นรุ่นรุ่นสั้นรุ่นยาวจ้ะ ดอกไม้งามปีนี้ ราคากะ พอฟังอยู่จ้ะเฮากะปลูกเองขายเอง จ้ะออกตลาดเอง ปลูกเริ่มปลูกกะไอ้ชุดนี้ ช่วงประมาณ วันที่ยี่สิบหก ตุลาคมไหมค่ะ สิ้นเดือนปลายเดือนตุลาคม อันนี้ก็เฮาก็เริ่มตัด วังมื้อวันที่สิบ สิบมกรา จ้ะ มัดหนึ่ง เห็นบ่ สั่งกิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้เกินไปตัวนี้ ออก กิโลหนึ่งก็พอดีแล้วจ้ะ มัดละกิโล เท่ากับห่อหนังสือพิมพ์จ้ะ ค่ะพี่น้อง จ้ะงามๆ นี่จะเป็นสีขาวนะคะ เอาไปร้านใดเขาเจ้าก็ มัก ของดอกไม้เฮามันจะเน้นที่สดจ้ะสด เพราะว่าเฮาออกได้เร็วเนาะอยู่ใกล้ บัดจั่งหนึ่งอะเพิ่นก็โทรมาสั่งเพิ่นอยากได้งานด่วนจั่งซี้เพิ่นโทรมาสั่งเราก็ ไปตามสั่งเพิ่นจ้ะ น้อยบ่หลายก็ส่งเพราะว่า ไอ้ลูกค้าเราจ้ะเขาเจ้ามีงานด่วนเราก็ต้อง ส่งให้เพิ่นให้มันทัน ถ้าเราขาย อยู่ในสวนจั่งซี้ก็มีคนมาซื้อ มีคนมาซื้อก็ ส่วนมากก็จะขายมัดละร้อยจ้ะ เขาเจ้ามาซื้อเอาอยู่สวนแนวเพิ่นก็บ่ได้เป็นลูกค้าประจำเราเนาะ เพิ่นไปซื้ออยู่ร้านก็แพงกว่านั้น ลูกค้าประจำนี่ก็คือแม่ค้าที่เพิ่น สั่งไปเข้าร้านเพิ่นแหมค่ะอันนั้นก็คือลูกค้าประจำ แต่ขาจรเวลาเพิ่นจัดงานมีงานจั่งซี้เพิ่นก็เข้ามาเอา จ้ะเราก็ส่งอยู่ที่มัดละร้อย ขายให้เพิ่นอยู่ที่มัดละร้อยมันเป็นขายปลีกเนาะ ถ้าเพิ่นเอาหลายมัดเราก็ลดราคาให้ งามงามค่ะสีขาวนี่งามคัก ผู้อย่างหนึ่งก็บ่มัก ว่ามันนั่นมันได้น้อยพะนะ งามมักอยู่ว่ามันงามแต่ว่ายามไปมัดมันบ่ออกเพิ่นว่า โอ้ยบ่ถูกใจซุคนล่ะเนาะค่ะ แต่ก็เขาเจ้าก็ อันนี้สั่งเราดีอยู่มีแต่เพิ่นว่าดอกไม้ปีนี้มันแพง มัดละกิโล จ้ะ งาม จ้ะ สวยๆค่ะ นะ นี่ก็จะเป็นสีขาว ขาวแกนเขาเอิ้นขาวแกนเขียว อันนี้ก็งามเลยค่ะ งามไปคนละแบบ แม่ค้าผู้จังหนึ่งลูกค้าผู้จังหนึ่งมันก็มักคักสีนี่ ขาวตัวนี้ ดอกไม้ของเฮาก็จะเพิ่นก็สิว่ามันสดเนาะ จัดงานนี่จัดงามว่าแต่ไปร้านใดเพิ่นก็สิย้องอยู่บ่เซาล่ะ มักหลายดอกไม้จัดงานงามเพิ่นว่า มันสดจ้ะพี่น้อง แล้วคันบานบ่เต็มที่เฮาก็บ่อยากตัด ถ้ามันบานเต็มที่ เพิ่นเอาไปจัดงานจัดหยังเพิ่นก็จัดออกค่ะ ธรรมดาไอ้มาตรฐานเขาเจ้ามันก็อยู่ที่เจ็ดสิบเซนเนาะ เจ็ดสิบเซนบัดจั่งหนึ่งมันก็บ่ถึงดอก มีต้นสั้นต้นยาว แต่แม่ค้าเขาเจ้าก็มักสั้นพู้นแหล้วมันได้ดอกหลาย มันบ่ถึงค่ะ จ้ะ งามๆแต่ละสีก็บ่คือกันเด้งามต่างกัน อยู่กับดอกไม้สดชื่นจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อนี่บ่หยังดอก เข้าสวนแล้วก็ถ่ายรูปกับดอกไม้ มีความสุขหลาย งาม มาส่องเบิ่งตาออดเลาตัด มื้อนี้เลาใส่เกิบบ่ล่ะนี่ มื้อนี้ใส่รองเท้าหนังอีกแล้ว
บ่ใส่รองเท้าหนัง
<laughs> พ่อใหญ่ยกมือทักทายเพิ่นได้นี่ เอาครับ <laughs> ดอกไม้งามเนาะ อืม มื้อนี้ก็สิ เร่งตัดแต่เช้าจ้ะ ตัดซ้ำแดดอ่อนๆ ตัด ตัดแต่เช้ามันจั่งอั่นชื่นดีติพ่อใหญ่
แม่นแต่ถ้าสอบมันยังเกิน
อืม งามเนาะดอกไม้
งามกว่าผู้ตัดพุ่นละ
งามกว่าผู้ตัด <laughs> อีก อีกโรงหนึ่งกำลังบานค่ะ อยู่ข้างหลัง อีกชุดหนึ่ง ทางหลังเข้าไปนี่ก็จะเป็นผัก ชุดหนึ่งกำลังบาน กำลัง กำลังเห็นสี บานแหน่ บานแหน่แล้วก็สีไอ้ขาว ขาวแกนเขียว
เบิ่งผัก
เริ่มบาน
เบิ่งผักแล้วมาเบิ่งดอกไม้จ้ะ
<laughs> หมู่บ้านออกผักมื้อนี้ ตัดดอกไม้ เฮา เฮาสิส่งไอ้ รอบนี้ส่งช้าอยู่ ก่อนวันพระมื้อหนึ่ง ดอกไม้บานบ่ทันค่ะ ปกติแล้วมันต้องส่งก่อน ก่อนวันพระจักสองมื้อ
สองมือ
ดอกไม้เฮาบานบ่ทัน ก็ แต่ก็ดีเพิ่นก็สิสด ผู้เพิ่นไปมัดก็มัดง่าย แต่ถ้าเป็นร้าน ร้านใหญ่เพิ่นก็บ่ได้กำหนดดอกว่ามื้อใด เพิ่นก็ งานหลายเพิ่นก็สั่งเร็ว แต่อันนี้เราสิส่งแม่ค้ามัดกำ เพิ่น
ส่งตามทุกชิ้นนะ
ส่งตามวันศีล นำหมู่บ้านพร้อมตั่วเนาะพ่อ
แม่น้ำมาบ้านก็ส่งด้วยกัน
อืม หมู่บ้านรายทาง ซุมพี่น้องเขาเจ้ามัดดอกไม้มัดกำให้ไปบูชาอยู่นำวัดแหมค่ะ บูชาเนาะ งามงาม งาม อั่นดอกไม้ บ่แม่นสิดอกใหญ่กว่าหน้าผู้ตัดพู้นติ <laughs> บานดี ถ้าบ่บานก็บ่อยากตัดค่ะ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นไปเก็บหลายมื้อเพิ่นไปใช้พร้อมเลยแหม นี่ล่ะ จุดเด่นของสวนเราก็คือหม้องนี้ล่ะ สด แล้วก็บานเต็มที่เราจั่งตัด
มันได้สดได้สด
ได้สด <laughs>
ได้สด ว่ามันได้หลายมือ
ผักก็งามเดะพี่น้อง ผักราคาถูกอยู่ แต่เราก็ถูกก็ขายคือเก่านั่นล่ะ ขายก็ถูกก็ขายตามถูก กิโลละสิบบาทสิบห้าบาท
มันมันถูกมันแพง
อืม ช่วงนี้มันราคามันถูกอยู่ เราก็ขาย ได้มื้อละพันก็ยังดี ดันหลกจนพอแรงพู้นล่ะ มื้อละร้อยโลนี่ กว่าสิได้เงินเพิ่นเนาะลำบากคัก เมื่อยล้า แต่ก็ต้องเฮ็ดล่ะ เกษตรกรเราเฮ็ดจั่งใด ต้องต้องอยู่ให้ได้ ช่วงนี้แฮ่งเป็นโควิดซะแล้ว ไปไสก็บ่ได้ไปส่งดอกไม้ก็ฟ้าวไปฟ้าวกลับเด้อพี่น้อง ก็ย้านอยู่คือกัน ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วล่ะ ครบแล้ว บ่รู้ว่าสิมีเข็มสี่อีกบ่ เพิ่นว่าฮอดไสก็สิฉีดคือเพิ่นนั่นล่ะ เนาะ ระมัดระวังเอาผู้ใดก็ได้ รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าในเมือง เราก็อย่าการ์ดตก ป้องกันเจ้าของ ใส่แมส ล้างมือดู๋ดู๋เอา รักษาสุขภาพไปไผมัน เราก็โชคดีแหน่ อั่น งานเราก็อยู่ในสวน
อยู่อยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอกค่ะ ก็ยามเข้าในเมืองก็มีแต่ไปส่งผักส่งดอกไม้ เราก็ได้เข้าไปเที่ยละเที่ยละคราวก็ระมัดระวังเอาหลีกเลี่ยง คนคนหลายหลายเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเอา แต่ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อเนาะพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่สิเอาหยังมากินล่ะ ทุกอย่างก็ได้ซื้อ หมูก็หั้งแพง ไข่ก็แพงทุกมื้อนี้ ดำรงชีวิตไปหาอยู่หากินไป ปุ๋ยก็แพงเดะพี่น้อง ปุ๋ยก็แพงแพงซื้อมาใส่ผักใส่ดอกไม้ก็ไคแต่ว่าเราบ่ได้ใส่หลาย ข้าวก็บ่แม่นเริ่มขึ้นเริ่มแพงแล้วติเดี๋ยวนี้ ให้แพงแหน่ให้เพิ่นได้ขายแหน่เกษตรกรจักสิหวังอิหยัง พ่อใหญ่ย่างหาดอกบาน บ่บานเลาก็บ่ตัดเดะเลา
บ่บานมันก็บ่งาม
อืม ก็สิส่งมื้ออื่นจ้า ตัดมื้อนี้ส่งมื้ออื่น มื้อนี้เราตัดหลายจักหน่อย ก็เป็นตาได้พอร้อยมัดบ่ สิได้อยู่ติเนาะพ่อ
เพราะว่าจิตใจอยู่แต่ร้อย
อืม ได้ร้อยมัดร้อยกว่ามัดอยู่ดอก ก็ได้กินนำดอกไม้ล่ะจ้าช่วงนี้ พอดีกับราคาดอกไม้ก็ปีนี้ก็ดีแหน่จักหน่อย พอได้ได้ทุนได้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมันแล่นส่งเพิ่นน้ำมันก็แพง มีแต่แนวแพงแพงมีแต่แนวขึ้นขึ้น อู้ดอกไม้ดอกใหญ่กว่าหน้าพ่อใหญ่
งามเด้ดอกไม้น่ะปุ๋ยปุ๋ยมันได้
บานพู้น ปุ๋ยได้
มันก็ปุ๋ยลูกไส้หรอวะ
โอ้ สารปรับปรุงดินบ่แม่นปุ๋ย
เออสารปรับปรุงดิน
จ้า สวนเราสิมีสารปรับปรุงดิน ปรับสภาพดิน อั่น บ่ให้ดินเสื่อมโทรม เวลาเราปลูกพืชแล้วแล้วเราก็สิใช้ปุ๋ยปรับสภาพดินหว่าน
สารปรับสภาพดิน
หมักไว้ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้งามๆ ส่งลูกค้ามื้ออื่นเช้าจ้ะ โอ้ งามคักเด้พี่น้อง เบิ่งดูดอกไม้ ตาสะออนคือหยังนี่ จ้ะ มื้อนี้ก็ ตัดได้หลายอยู่ร้อยกว่ามัดอยู่ดอก กะพอดีก็มีงานด่วนเข้ามา พ่อบ้านไปส่ง แต่กลับมา พยอดไปส่งเขาจะสิกลับมาฮอด จ้า ที่เหลือนี่ก็สิแม่น ส่งลูกค้ามื้ออื่นเช้า ในจังหวัดเฮาค่ะ จังหวัดมหาสารคาม ในตัวจังหวัดกับตัวอำเภอ จ้ะ งามงาม งามเด้พี่น้องดอกไม้ งามคักงามแน่ จ้า มื้อนี้กะ แค่นี้ก่อนนะคะ มักกะไลค์ถูกใจกะแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ